สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยว ชายทะเล เรือรบประแส เรือรบประแส อยู่ติดทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาสวยขึ้นตั้งเยอะ เมื่อ สามสี่ ปีก่อนมาร้านตรงนี้ยังไม่มีเลย นี่เรือรบค่ะ ต้องขึ้นไปข้างบนนะ เขาให้ขึ้นนะคะ ขึ้นข้างบนได้ ลำใหญ่มาก ริมฝั่ง ฝั่งนู้นก็เป็นแหลมสนนะคะ ฝั่งนู้นแหลมสน มีเรือประมงจอด ฝั่งนู้นเป็นแหลมสน ต้องข้ามสะพานมา ต้องข้ามสะพานมาแบบเมื่อกี้นะคะ มีข้ามสะพานมา นู่นสะพานอยู่ตรงนู้น สะพานประแสสินนะคะ ชาวประมงก็จะ อันนี้จะเป็นทาง ทางเข้าทางออกของเรือประมงนะคะ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนมาก ตอนนี้เที่ยงฝ่าแล้วค่ะ โอ้ สามปีที่แล้วมาปลาตัวนี้ยังไม่มีเลย ค่ะ ฝากกด ไลค์ กดติดตามเจ้อ้วนชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ